One News ตรงไป ตรงมา
เวลาที่เราขับรถไปห้างสรรพสินค้าหรือว่าที่ที่มีที่จอดรถสาธารณะเนี่ยมันจะมีที่หนึ่ง
ครับ อืม
ครับ
ที่แบบว่ามันว่างอะ
อืม
ครับ
แล้วก็มันเป็นที่ที่ใกล้กับประตูอะ
โอ้โฮ
ครับ
อยากจะจอดมากเลยแต่
อืม
อืม
ก็มันต้องหักห้ามใจจอดไม่ได้
เหรอครับ
ทำไมครับ?
อ้าวเพราะว่ามันเป็นที่จอดรถที่เขาเขียนสัญลักษณ์ว่าที่จอดรถสำหรับผู้พิการ
อ๋อ โอ้โฮ กว้างด้วย
อ๋อ
กว้างด้วยใกล้ด้วย
ครับ
ครับ
น่ะ
เขาก็เอาไว้ใกล้ประตูทางเข้าเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนพิการ
ค่ะ ใช่
ครับ
เวลาขึ้นรถลงรถมีวีลแชร์
ค่ะ
อะไรพวกเนี้ย ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าหลายที่ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยว่าง เพราะว่าคนที่ไม่ได้พิการไปจอดก็มี
ใช่เขาบอกว่า
โอ้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่จอดที่คนพิการเนี่ย
เออ
อืม
ครับ
ไม่ใช่คนพิการเป็นคนปกตินั่นเองนะคะผู้
อืม
ใช่ครับ
อ๋อ
สื่อข่าวของเราคุณธิติยาเกตการไปสำรวจเรื่องนี้มาค่ะ
ครับ
เกือบทุกวันหลังเลิกงาน มานิต อินพิมพ์ ผู้พิการขาทั้งสองข้างวัย สี่สิบแปด ปี จะขับรถยนต์ไปแวะรับประทานอาหารเย็นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านบางนาเป็นประจำ โดยมีวีลแชร์คู่ใจเป็นพาหนะประจำกาย ปัญหาหนึ่งที่มานิตต้องเจออยู่บ่อยครั้ง คือคนปกติเข้ามาจอดรถในพื้นที่ที่ถูกจัดไว้สำหรับผู้พิการ
อันนี้มีจอดรถด้วยนะ ปกติผมจะเข้าไปถาม อย่างนี้คือเขาอยู่ เห็นไหมครับ
มานิตเล่าว่าปัญหานี้เกิดขึ้นกับเขาและเพื่อนๆผู้พิการมาเป็นเวลานาน ซึ่งไม่เคยได้รับการแก้ไข มานิตจึงตัดสินใจถ่ายคลิปวิดีโอ ทำแคมเปญ แค่อย่าจอดเบียดเบียนผม ออกมาเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ หวังใช้คลิปวิดีโอนี้กระตุ้นให้คนในสังคมเกิดจิตสำนึก และเล็งเห็นถึงความลำบากในการใช้ชีวิตของผู้พิการมากขึ้น
ผมทำคลิปเพื่อ ปลุกสำนึกให้ปลุกให้คนมีสำนึกที่ดี ก็จะเห็นว่ามีรถมาจอดอยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จอดไม่ได้ ตามกฎหมายเป็นพื้นที่สำหรับขึ้นลงตามที่เราเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นมันมันมันถ้าพูดถึงความผิดมันผิดเต็มๆ ใครที่อยากจอดมาจอดแล้วมาสลับกัน มาเป็นอัมพาตครึ่งตัวแบบผม มานั่งรถเข็นแบบผม มาใช้ชีวิตแบบกลับหน้ามือเป็นหลังมือแบบผมนะครับแลกกันจริงๆในชีวิตจริงเลยนะครับ แล้วให้ผมกลับไปเดินได้ แล้วก็จะเข้าใจว่าทำไมผมทำที่ทำคลิปที่จอดรถคนพิการ
จากการสอบถามพนักงานรักษาความปลอดภัย หรือรปภ.
พอพอพี่เขายอมให้จอดนะก็โดน
ในพื้นที่บริเวณนั้น ยืนยันว่ากว่าร้อยละเก้าสิบของคนที่เข้ามาจอดรถในพื้นที่สำหรับผู้พิการเป็นคนปกติ แม้รปภ.จะพยายามชี้แจงว่าเป็นพื้นที่ของผู้พิการก็ตาม มานิตจึงอยากวอนขอให้คนในสังคมรวมด้วยช่วยกันแก้ปัญหาโดยเริ่มต้นจากจิตสำนึกในจิตใจ รวมไปถึงควรมีข้อกฎหมายที่ชัดเจนใช้กำกับดูแลในเรื่องนี้
ผมเชื่อถึงเรื่องสำนึกที่ดีของคนในสังคมลำดับแรกสุดนะครับเปอร์เซ็นต์มากที่สุด คนในสังคมต้องมีสำนึกที่ดี ต้องช่วยกันบอกช่วยกันสอนช่วยกันเปลี่ยนสังคมให้เกิดสำนึกดี เมื่อมีความสำนึกดีแล้วอ่ะ ปัญหาทุกอย่างจะถูกแก้ไขได้ได้ทุกอย่างเลยครับอย่างนานาประเทศที่เขาพัฒนามากกว่าเราเขามีกฎหมายรุนแรงชัดเจน นะครับกฎหมายก็จะช่วยจัดการในกลุ่มคนที่มาจอด ที่ไม่รู้เรื่องไม่สนใจมาจอดได้ ต้องมีพื้นที่
นี่เป็นเพียงหนึ่งคำขอร้องจากผู้พิการ
เพื่อให้อยากจะให้น้องคนถ่ายข้างหลัง
ที่ลุกขึ้นมาเป็นกระบอกเสียงแทนผู้พิการอีกหลายคน ที่ต้องการส่งสารนี้ไปยังคนในสังคมว่าไม่ต้องช่วยเหลือไม่ต้องดูแลขอแค่อย่าเบียดเบียนก็พอ ทิติยาเกตการรายงาน
One News ตรงไปตรงมา